ข่าวด่วนครับทุกคน คุณอิสรภาพเคลื่อนไหวนะครับ หลังจากที่น้องอ๋อมแอม นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มีการโพสต์ห่างกับหวานใจเมื่อวานนี้นะครับ ล่าสุดครับ Facebook นะครับ อิสรภาพมั่นคง ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ความรักแท้จริง คือย่อมให้คนที่เรารักไปอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการ #ด้วยความยินดีนะครับ ความรักที่แท้จริง คือยอมให้คนที่เรารักไปอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการ #ด้วยความยินดีนะครับ นี่ก็คือพี่อิดนะครับแฟนหนุ่มเนาะของนางเอกอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงครับได้ออกมาโพสต์ครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับที่น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับที่บอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้หลายเดือนที่ผ่านมาอ๋อมแอ๋มและพี่อิดได้ตัดสินใจถอยกันคนละก้าวมาสักพักแล้วนะครับซึ่งสถานะตอนนี้ก็คือเราเนี่ยทั้งสองยังคงความไว้เป็นพ่อแม่ของน้องไออุ่นนะครับนี่ก็คือสืบเนื่องมาจากนะครับที่น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการโพสต์เมื่อวานนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณอิสรภาพก็ได้มีการโพสต์นะครับทางแฟนเพจของตัวเองครับว่าไปปล่อยให้คนที่เรารักเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองครับทุกคนอันนี้คือถือว่าเป็นเรื่องราวที่ละเอียดอ่อนนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้ทั้งสองฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับเราเคารพเนาะในการตัดสินใจของทั้งสองท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อิดเองนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเองนะครับทุกคนก็ถือว่า ในยุคปัจจุบันนี้เนาะทุกคน ถ้าสมมติว่าห่างกันแล้วหรือว่าเลิกกันแล้วเนี่ยก็สามารถกลับมาเป็นเพื่อนหรือว่ากลับมาเป็นเพื่อนคู่คิดกันได้นะทุกคนไม่ใช่ว่าเขาจะทิ้งกันไปเลยนะครับทุกคนเนาะอันนี้ก็เราเข้าใจเนาะในบริบทต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับซึ่งแฟนคลับทั้งสองคนครับก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องของสองคนมันละเอียดอ่อนเข้าใจผมในฐานะ FC นะครับขอส่งกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายสู้ๆนะนางเอกนะครับบางคนก็บอกว่านะครับให้กำลังใจอ๋อมแอมครับด้วยการทำงานของแต่ละคนทำให้ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันนะครับทุกคนอันนี้ก็เข้าใจเนาะอ่ะแล้วก็มีบางคนก็บอกว่าความรักก็คือความทุกข์ความทุกข์ก็คือความสุขถ้ามีความสุขเราจะอยู่กับชีวิตเรา ไม่ค่อยมีค่านะครับแต่ความทุกข์คือโจทย์ของชีวิตทำให้เราดิ้นรนนะครับหา ทางแก้ไขโจทย์ ให้ได้เราจะสามารถแก้ไขโจทย์อย่างมีความสุข นะครับทุกคนโอ้โหแฟนคลับ FC คือมาคอมเมนต์กันบางคนแบบมาเป็นกรอนเลยนะครับส่งกำลังใจให้กับน้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะบางคนก็บอกว่าสู้ๆจ้าคนสวยเข้าใจความรู้สึกไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้สงสารแต่ตัวเล็กกำลังใจให้จ้าเข้มแข็งเด้อลูกสาวชีวิตต้องสู้นะคะลูกสาวเป็นกำลังใจให้ค่ะนะครับ ก็โอ้โหค่อนข้างที่จะพูดยากนิดนึงเนาะทุกคนก็คือเป็นเรื่องของครอบครัวนั่นเองที่ เขาได้พูดถึงกันเมื่อวานนี้ซึ่ง อุ้มอิมก็มีการสงสัยอยู่นะพักหลังๆจะเห็นน้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยออกมาโพสต์แบบว่าเหมือนกับในเรื่องของความรักเป็นเพลงอกหักอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนในสตอรี่ต่างๆเนาะแล้วก็เราเนี่ยได้เห็นทางพี่ไม่ค่อยได้เห็นพี่อิสรภาพได้มีการโพสต์อะไรสักเท่าไหร่นักนะครับเนาะก็โพสต์เป็นรูปของลูกสาวนะครับเนาะก็ส่งกำลังใจไปให้ทั้งสองคนด้วยกันแล้วกันซึ่งเรามองว่าบริบท ของทั้งคู่ อาจจะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้มีเวลาให้กันเนาะอย่างที่เห็นว่า น้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยตั้งแต่เซ็นสัญญานะครับกับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องก็ทำงานทุกวันเลยแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยซึ่งการเป็นนางเอกนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาเลยครับทุกคนต้องบอกว่าด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบอะไรต่างๆที่โอ้โหเรียกได้ว่าเนาะ ตามความฝันของตัวเองด้วยสำหรับนางเอกสาวอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ้มอิมมองว่าเขาเป็นเด็กที่มีความฝันแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องทำออกมาให้ดีนะครับอย่างที่หลายคนได้เห็นผลงานของน้องเนาะน้องก็จะมีการโชว์การอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปแล้วก็ทุ่มเทมากๆไม่ว่าจะเป็นรำเรื่องต่อกรนะครับฝึกร้องฝึกรำอะไรต่างๆเนี่ยอ๋อมแอมถือว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็อาจจะโฟกัสนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งที่ตัวเอง ต้องการหรือว่าเนี่ยอย่างพี่อิสรภาพบอกว่าปล่อยให้คนที่เรารักอยู่ในสิ่งที่เขาต้องการก็คืออ๋อมแอมเนี่ยเป็นคนที่มีพลังที่จะอยากสร้างสรรค์ผลงานให้กับ FC แฟนคลับเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการแบ่งเวลาเนี่ยอาจจะ เป็นไปได้ยากนิดนึงนะครับแล้วก็ เราเชื่อว่าถ้าน้องเนี่ย ทำ บางสิ่งบางอย่างน้องก็ต้องทำออกมาให้มันดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเข้าใจนะครับในสิ่งที่น้องเป็นอยู่แล้วก็ในบริบทต่างๆที่น้องเป็นอยู่นะครับเนาะก็หลายคนเข้ามาแสดงความห่วงใยให้กับน้องนะครับในเรื่องราวของสภาพจิตใจอะไรต่างๆแต่เราเชื่อว่าอ๋อมแอมเนี่ยเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการดูแลตัวเองเนาะการรักษาสภาพจิตใจเนี่ยเรารู้สึกว่าน้องเป็นคนที่มีจิตใจแข็งแกร่งนะครับไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรต่างๆที่ถาโถมเข้ามาออมแอมรับมือมันอยู่แน่นอนนะครับซึ่งเราเชื่อมั่นในลูกสาวคนนี้หรือว่าในน้องสาวคนนี้นะครับอุ้มอิมเคยได้พูดไปตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาเนาะทุกคนว่าเคยเจอพี่อิดครั้งหนึ่งนะครับในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าพี่อิดน่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่โอ้โห ห่วงใยออมแอมอะนะครับห่วงใยออมแอมมากๆแล้วก็คือพี่อิดเนี่ยจะ วันนั้นเนี่ยพี่อิดทักเราก่อนเลยด้วยซ้ำนะเป็นคนที่ไม่หยิ่งเลยแล้วก็เข้ามาทักอุ้มอิ่มบอกว่าฝากน้องด้วยนะฝากออมแอมด้วยนะนะครับนะพี่อิดก็เดินมาหาเรานะครับวันนั้นแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับมีจิตใจดีมีจิตใจมีเมตตานะครับทุกคนเนาะสำหรับพี่อิดแล้วก็ส่วนออมแอมเองเนี่ยถ้าเป็นไปได้กับพี่อิดเนาะเราก็อยากให้เขากลับมารักกันเหมือนเดิมนะกลับหวนกลับมาแบบ ดูแลซึ่งกันและกันเหมือนเดิมอาจจะไม่มีเวลาอาจจะแบบ คุยกันทางโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลแบบนี้เหมือนเดิมเนาะที่อย่างที่เราได้เห็นว่าเมื่อก่อนที่น้องอ๋อมแอ๋มเนี่ยเข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆน้องก็มีการวิดีโอคอลเนาะไปหาพี่อิด อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับทุกคนก็ส่งกำลังใจครับไปให้ทั้งสองฝ่ายเชื่อว่าอ๋อมแอมแล้วก็พี่อิดเนาะต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็พูดอะไรมากไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็เนี่ยนอกจากจะอ่านความคิดเห็นของ FC แฟนคลับนะครับซึ่งล่าสุดนั่นแหละที่พี่อิสรภาพมั่นคงแฟนเพจเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะครับบอกว่า ความรักที่แท้จริงคือยอมให้คนที่เรารักเนี่ยไปอยู่กับสิ่งที่เขาต้องการ #ด้วยความยินดีนั่นเองครับทุกคนเนาะก็นะส่งกำลังใจอย่างเดียวเลยครับแฟนคลับ FC เนาะคอมเมนต์เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสอ่านคอมเมนต์ทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ทั้งสองฝ่ายซะมากกว่าแล้วก็น้องไออุ่นเองน้องไออุ่นน่ารักมากซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลเด็กเนาะทุกคนเนาะซึ่งแบบว่าเวลาคุณพ่อเขาโพสต์อะไรลงไปเนี่ยก็ถือว่าโอ้ให้แฟนคลับให้การตอบรับดีมากๆแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องนั่นเองครับทุกคนนะก็อยากให้ทุกคนกลับมานั่นแหละนะครับทุกคนกลับหวนกลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับทุกคนเนาะก็ส่งกำลังใจครับสำหรับช่องอิ่มข่าวกระแสนะครับเชื่อว่าทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองนะครับเนาะก็ส่งกำลังใจไปด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับทุกคนตอนนี้ ถนนลื่นค่อนข้างจะลื่นเราได้จะเห็นแบบข่าวที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันก็ห่วงใยทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ